สวัสดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขคน สาวบัวมาแล้วจ้า วันนี้สิมากินน้ำแข็งใสให้สู่พี่สู่น้องกิน ฮ้อนๆอากาศฮ้อนๆมื้อนี้ดูว่าซื้อ น้ำแข็งใสมาให้กิน เย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้น กินน้ำเบาไปน้ำพี่น้อง เว้าเรื่อง YouTube ที่ว่าคอมเมนต์เพื่อนบ่ไลค่ะที่ว่าสาวบัวเป็นช่องสาวบัวเป็นน่ะ สิเว้าให้ฟัง เฮาต้องอดทน คอยไปคอยเป็นไปธรรมชาติมันมีเหตุผลหลายอย่างที่ว่าเขาสกัดกั้นเฮาค่ะ เฮาต้องคอยเป็นคอยไปต้องอดทนและก็ใจเย็นๆกับมันเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าด้วยสาเหตุไรอาจสิเป็นแบบ เขามาสุ่มจับเฮาหั่นน่ะ ว่าโลนไผโลนช่องไผก็ซวยไปนะ เฮาต้องอดทนใจเย็นๆฟังแบบเพื่อนบอกมาแนวใดก็ปฏิบัติตามแนวนั้น แต่ว่ามันก็ค่อยค่อยได้ เฮาก็เว้นระยะห่างที่ว่าสิไปคอมเมนต์น่ะ เฮาเว้นระยะห่าง จักชั่วโมงหนึ่งค่อยไป2-3คนจังซี้ ค่อยค่อยเว้นระยะห่างไป เขาไปคอมเมนต์ คลิปแรกหั้นบ่ติด ต้องออกมาก่อนออกมาก่อนแล้วก็ไปเบิ่งคลิปใหม่ให้เพื่อนเบิ่งสองคลิป <laughs> เบิ่งสองคลิปแล้วจึงเม้นคลิปติดคลิปหนึ่งบางคนก็ได้กินไปนำเว้าไปนำ ละลายเบิดล่ะพี่น้อง อากาศร้อนร้อน ฝนก็ตกอยู่อากาศก็ยังร้อน แก้ไขบ่ได้เพราะว่าระบบเขาปิดกั้นเรา ก็ต้องใจเย็นๆเอง ฝึกความใจเย็น เฮ็ด YouTube แต่ก็ต้องใจเย็นๆ บางช่องเขาก็บ่เคยเจอจักเทื่อ อันช่องไผเจอก็ซวยไปพี่น้อง <laughs> จักสิเป็นไปจั่งใด จักสิจั่งใดล่ะช่องนี่เฮ็ดไปเรื่อยๆด้วยความที่ว่าเข้ามาก็บ่รู้เรื่องอิหยังเลยพี่น้อง เข้ามาเฮ็ด YouTube ก็คอยเรียนรู้นำ ครูที่เขาสอนอยู่ใน YouTube อะ คอยเรียนรู้ไป เบิ่งนำเขา บางคนก็เจอคืออันนี้แหละ เจอคือสาวบัวก็หลายคนอยู่ก็ใจเย็นๆเอาเนาะ คอยเป็นคอยไปอยากไปเห็นเพื่อนๆโพสต์อยากเข้าเบิ่งอยาก เข้าเบิ่งหั้นได้แต่ว่าคอมเมนต์บ่หลายเขาไปเบิ่งเพื่อนก็บ่รู้ว่าเราเบิ่ง <laughs> ผู้ใดสิรู้ว่าเราเข้าไปเบิ่งเนาะเขาก็ ถ้าไปคอมเมนต์ไว้เขาก็รู้ว่าเราเข้าไปเบิ่งเขา นี่เพื่อนๆก็มีแต่ม่วนๆ ก็อยากเข้าไป คอมเมนต์เว้าหันเว้านี่บางทีก็ กดคอมเมนต์ไปบ่ติดก็ต้องใส่แต่สติกเกอร์อย่างเดียวไปติด ถ้าเพื่อนๆผู้ใดเป็นก็ต้อง เปลี่ยนคำคอมเมนต์ที่ว่าข้อความอิหยังหั้นเปลี่ยนไปเรื่อยๆบ่ให้มันซ้ำกันนะ มันก็สิได้ตามประสบการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่เด้อพี่น้อง บ่เว้าสู่เพื่อนๆฟังให้เพื่อนๆอดทนใจเย็นๆเอา เอามาเฮ็ดนี่บ่ฮู้เรื่องอิหยังคอยเรียนคอยศึกษาไป บ่ฮู้อิหยังก็ไปคอมเมนต์ถามครูที่เขาเพิ่นสอนใน YouTube ไผเจอก็ใจเย็นๆเด้อ แต่ว่า ก็ไล่ผ่านอยู่ดอกอดทนเอา แต่ว่าบ่ฮู้ว่า <laughs> สิผ่านได้สร้างได้ไร่หรือบ่ถึงสิสร้างได้ไร่บ่ได้ก็ถือว่า ได้ถ่ายทอด ตัวเราเองหรือว่าการชีวิตการเป็นอยู่ของเราได้สู่เพื่อนๆได้รับชมก็ ถือว่าเป็นแนวนั้นก็แล้วกันเนาะถ้าว่ามันบ่ผ่านก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็ขอเว้าส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง สวัสดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อบ๊ายบาย